สวัสดีครับพบกันที่ช่อง Sport News TDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าว ขอเวลาอันโตนี่คืนฟอร์ม อันโตนี่ปีกขวาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมุ่งมั่นที่จะกลับมาระเบิดฟอร์มขั้นเทพดังเดิมด้วยการบินไปเข้าแคมป์ฟิตซ้อมที่โปรตุเกสหลังไร้ชื่อทีมชาติบราซิลในโผล่าสุด อันโตนี่อดีตดาวดังทีมอาแจ็กซ์ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวมาเสริมทัพในราคา แปดสิบห้า ล้านจุดห้า ล้านปอนด์ราว สามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แต่เท่าที่ผ่านมาเขายังตอบแทนเม็ดเงินของสโมสรในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ แม้เกมล่าสุดก่อนเข้าช่วงฟีฟ่าเดย์เจ้าตัวจะสอยตะข่ายได้พาคว่ำลิเวอร์พูล สี่ประตูต่อสาม ในช่วงต่อเวลาพิเศษของรอบ แปด ทีมถ้วย เอฟ เอ คัพอย่างไรก็ดีผลงานของอันโตนี่ยังไม่เข้าตาโดริวันจูเนียร์กุนซือทีมเซราเซาคนใหม่ ซึ่งตัดสินใจไม่เรียกสตาร์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมารับใช้ชาติในเกมอุ่นเครื่องเกือบกับอังกฤษและสเปน ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคมเดลิเมลเผยว่าอันโตนี่ออกเดินทางไปที่โปรตุเกสแล้วเพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวโดยลำพังที่ฟิซิโอคลินิกในเมืองมาเดราภายใต้การดูแลของโค้ชชูอัลเปโตซิวาหวังทำให้ตัวเองเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาให้ได้ ถึงขณะนี้อันโตนี่ลงเล่นให้ปีศาจแดงไปแล้ว เจ็ดสิบสี่ นัดในทุกรายการ แต่ยิงประตูได้แค่ สิบ ลูกบวก สี่ แอสซิสต์เท่านั้นเอาละครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News TDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ